ชาวบ้านแห่ส่องเลขรถจดเลขอายุ อดีตผอ.โรงเรียนขับเก๋งชนโบสถ์พญานาค3เศียรหักโค่น จนดับสลด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านฮือฮานะคะ เมื่ออดีตผอ.โรงเรียนดังเมืองช้างสุรินทร์นะคะ ขับเก๋ง แต่ว่าโรคประจำตัวกำเริบนะคะ ชนประตูวัดเสยบันไดโบสถ์ดับสลดนะคะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เมื่อช่วงเที่ยงนะคะ เจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุกู้ภัย 631 รัตนบุรีจุดสนมนะคะ รับแจ้งเหตุ รถพุ่งชนขึ้นอุโบสถของวัดนะคะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ จึงได้ประสานตำรวจสภ.สนมนะคะ เจ้าของพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ ที่เกิดเหตุนะคะ พบรถยนต์ Honda City สีบอล ทะเบียนกไก่ททหาร 8801 สุรินทร์นะคะ สภาพด้านหน้าพังยับเยิน ชนอัดติดอยู่บริเวณหน้าโบสถ์นะคะ รูปปั้นพญานาค3เศียร หักมากองตรงพื้นนะคะ ตรวจสอบในรถนะคะ พบนายสากลนะคะ อายุ 73 ปีอดีตผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์นะคะ นอนหายใจโรยรินอยู่ที่เบาะคนขับรถนะคะ เจ้าหน้าที่จึงให้การช่วยเหลือนะคะ รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสนมนะคะ แต่คนขับทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะคะ เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ คุณครูท่านนี้นะคะ เป็นอดีตผอ.โรงเรียนดังนะคะ เกษียณอายุไปแล้วนะคะ โดยเพื่อนผู้เสียชีวิตเล่าว่าผู้เสียชีวิตนะคะ ป่วยเป็นโรคประจำตัวหลายโรคนะคะ เคยประสบอุบัติเหตุลักษณะ คล้ายแบบนี้แล้วหนึ่งครั้งสาเหตุจากอาการวูบนะคะ ขาดน้ำตาลในเลือด แต่ครั้งนั้นไม่เป็นอะไรจนกระทั่งมาถึงครั้งนี้นะคะ คาดว่าคงเกิดอาการวูบอีกเช่นเคยนะคะ อาจจะมีอาการชักเกร็งร่วมด้วยทำให้เหยียบคันเร่งพุ่งชนรูปปั้นหน้าโบสถ์อย่างจัง จนร่างกระแทกเสียชีวิตดังกล่าวนะคะ สาเหตุที่แท้จริงนะคะ เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ ด้านหลวงตาสุนัยทิตะคุโนอายุ 64 ปีผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าช่วงเกิดเหตุ ท่านกำลังฉันข้าวเสร็จพอดีจึงมานั่งพักอยู่ที่ใกล้จุดเกิดเหตุสักพักได้ยินเสียงดังสนั่นหน้าประตูหน้าวัดนะคะ ท่านบอกว่าท่านหันไปมองเห็นรถคันดังกล่าวพุ่งตรงมาอย่างรวดเร็วนะคะ ก่อนจะชนกับขอบบันไดพญานาคโบสถ์อย่างจังพังเสียหายรถหมุนแล้วก็หยุดนิ่ง ท่านจึงเดินเข้าไปดูพบคนขับเป็นชายฟุบหน้าอยู่กับพวงมาลัยรถเข้าไปดูแล้วก็เรียกแต่ไม่มีเสียงตอบรับ คิดอยู่ในใจว่าอาจจะเสียชีวิตแล้วนะคะ เพราะว่าท่านบอกว่ารถพุ่งเข้ามาอย่างเร็วและก็แรงด้วยนะคะ ท่านจึงเอานิ้วแตะไม่พบลมหายใจจึงโทรแจ้งกู้ภัยมานะคะ และก็เจ้าหน้าที่ตำรวจมาให้ดูนะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงก็ช่วยกันปั๊มหัวใจกระตุกอยู่สองหนก่อนจะพาส่งโรงพยาบาลสนม แต่ก็เสียชีวิตในที่สุดนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ เมื่อชาวบ้านทราบข่าวนะคะ เนื่องจากชาวบ้านไปทำบุญที่วัดเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เมื่อทราบข่าวนะคะ ก็เห็นสภาพพญานาคหน้าโบสถ์นะคะ ต่างสอบถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ และก็ไม่ลืมถามอายุคนขับ และก็ส่องเลขทะเบียนรถนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องแปลกนะคะ ปกติแล้วจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่วัดนะคะ นี่เลยนะคะ ชนประตูแล้วก็จนทำให้พญานาคหน้าโบสถ์นี่หักแบบนี้นะคะ แล้วคนขับก็เสียชีวิตรถพังอีกนะคะ เราย้ำให้ท่านชมอีกครั้งนะคะ ทะเบียนรถคันนี้นะคะ คือกไก่ททหาร 8801 สุรินทร์นะคะ คนขับอายุ 73 ปีนะคะ รูปปั้นพญานาค3เศียรหักนะคะ บางคนชาวบ้านบอกว่ามันมีเลข 3 เยอะเหมือนกันนะคะ ชาวบ้านก็บอกว่าอาจจะเป็น 733 ก็ได้นะคะ หรือ 3088 แล้วก็ 01 ก็ได้นะคะ นี่คือชาวบ้านเขาตีเป็นเลขเด็ดมานะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ